ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันพุธนี้ พวกเราก็ มาติดตาม กิจการที่เกิดขึ้น หมายถึงการประกาศพระวรสารในสมัยของนักบุญเปาโลและกิจการอัครสาวกนะครับ ในครั้งนั้นเปาโลกล่าวกับบรรดาผู้อาวุโสของกลุ่มคริสตชนที่เมืองเอเฟซัสว่า ท่านทั้งหลายจงดูแลตนเองและฝูงแกะที่พระจิตเจ้าทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแล เพื่อเลี้ยงดูพระศาสนาจักรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงได้มาด้วยพระโลหิตขององค์พระบุตร ข้าพเจ้ารู้ว่าเมื่อข้าพเจ้าจากไปแล้วสุนัขป่าดุร้ายจะเข้ามาในกลุ่มของท่านและจะทำร้ายฝูงแกะ แม้ในกลุ่มของท่านก็จะมีบางคนลุกขึ้นมากล่าวบิดเบือนความจริง เพื่อโน้มน้าวบรรดาศิษย์ให้ติดตามตน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังไว้เถิด เห็นไหมครับ กว่าจะได้คริสตชน ที่มีความเข้มแข็ง ก็จะต้องมีการอบรมมีการให้กำลังใจมีการเตือน ให้ระมัดระวังเหตุการณ์ที่ จะเกิดขึ้น มีผู้คนที่จะมาหลอกลวงให้ไขว้เขว ส่วนในพระวรสารนั้น ก็เป็นบทภาวนาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ พระองค์กล่าวว่าข้าแต่พระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดเฝ้ารักษาบรรดาผู้ที่ทรงมอบให้ข้าพเจ้าไว้ในพระนามของพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้เป็นหนึ่งเดียวกัน กับพระองค์และข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากำลังจะกลับไปหาพระองค์ข้าพเจ้ากล่าววาจานี้ขณะที่ยังอยู่ในโลก เพื่อบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงมอบให้ข้าพเจ้าจะมีความยินดีบริบูรณ์พร้อมกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามอบพระวาจาของพระองค์ให้เขาเหล่านั้นแล้วและโลกเกลียดชังเขาเพราะเขาไม่เป็นของโลก นี่เป็นคำทำนายที่พระเยซูเจ้าบอกว่า โลกกับเราเนี่ยต้องอยู่คนละฝ่ายแน่นอน จิตอารมณ์ของโลกนั้นจะต้องเป็นจิตอารมณ์ที่เราต้องทำลายในตัวของเราเอง ไม่ให้ติดเชื้อของจิตอารมณ์นี้ แล้วเราก็จะยืนหยัดในความเชื่อได้ มิฉะนั้น ถ้าแต่ละวันเนี่ย เราปล่อยตัว ตามความคิดเห็นของผู้ที่พาเราไปในทางที่ผิดเนี่ยเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะเป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ได้นะครับ เมื่อพระเยซูเจ้าสวดภาวนา พระองค์ ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย ได้ซื่อสัตย์ต่อพระบิดา อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และหลายครั้ง กิจการของเราเนี่ย มันก็จะบ่งบอกว่า เรามีความเชื่อหรือไม่ มีซิสเตอร์คนหนึ่งที่ เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ก็คือ บิดาของเด็กคนหนึ่งที่ อยู่ชั้นป ห้า นี่นะครับ ได้ตาย แล้วก็ นักเรียนทั้งชั้นก็ไปร่วม พิธีงานศพ พวกเขา เข้าไปในวัดสวดภาวนา แล้วก็มีระเบียบวินัย สวดภาวนาขับร้องดังมาก ทำให้คนที่อยู่ คนที่มาร่วมมิสซานั้นก็รู้สึก รู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวของเด็กการเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็ก ว่าเขามีความเชื่อจริงๆหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ก็มีคนคนหนึ่งเข้ามาที่บ้านคุณพ่อเจ้าวัด แล้วก็ขอเรียนคำสอน เมื่อถามว่าอะไรนะที่ทำ สะกิดใจเขาให้มาเรียนคำสอน เขาก็อธิบายว่า ในวันนั้นน่ะเขาได้ไปร่วมมิสซา มิสซาฝังศพ เป็นของบิดาของเด็กคนหนึ่ง แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจมาก ที่ในสิ่งที่เห็น ในสิ่งที่ได้ยิน เป็นต้นบรรดาเด็กๆทั้งหลายนั้น มีความเป็นระเบียบ สวดภาวนา ขับร้อง ด้วยความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นอันนี้แหละก็คือสิ่งที่ สะกิดใจเขา ฉะนั้นเขาต้องการที่จะเป็นคริสตังด้วยเพื่อจะได้มีส่วนในพิธีกรรมที่สวยงามมากเนี่ย เราจึงเห็นว่าแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องเด็กๆทำเนี่ย ก็สามารถที่จะสะกิดใจผู้ใหญ่ได้ ถ้าหากว่า คนเหล่านั้น ใช้วิจารณญาณ ที่จะมองดูสิ่งที่พระเป็นเจ้าสะกิดใจของเขา ความจริงแล้ว คนเราเนี่ยก็ไม่ได้ สนใจอะไรมากหรอกในสิ่งที่ เราพูด เกี่ยวกับศาสนาของเรา เพราะว่า พวกเขานั้น อยากจะดูว่าเราทำอะไรมากกว่า ถ้าความประพฤติของเรานั้นไม่ดีกว่าที่เราพูด บางที สิ่งที่เราพูดไปก็ไร้ความหมาย ดังนั้นก็พี่น้องครับ การเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นได้เห็นนั้น มันเป็นเรื่องที่จำเป็น ไม่ใช่อยากจะแสดงแต่เป็นเพราะว่าเราเชื่อจริงๆและเราปฏิบัติจริงขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์